อ๋อ มันเป็นน็อตยาวอ่ะซึ่งเราไม่มีน็อตยาว
อะไรนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยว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 อ๋อ ไม่มีน็อตให้กูด้วย ไอ้ไอ้ซองกันกระแทกเมื่อกี้น่าจะมีน็อตป่ะ บอร์ดห้าร้อย truck ร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ร้อยจากสเก็ตอันเก่า อันเนี้ยราคาปัจจุบัน สองพันสี่ร้อย แนะนำนะครับ ซื้อนะครับ โอ้โห เปิดเทปเป็นรายการทีวี ก็เดี๋ยว อี พี นี้เราจะไป คือผมประกอบผมประกอบบอร์ดเสร็จแล้วเว้ย ผมมีบอร์ด custom เป็นของตัวเองแล้ว ด้วยบอร์ดราคา ห้าร้อย บาท เออ แต่คราวนี้ ไอ้ truck ที่ได้มาเนี่ยมันเป็น truck แบบหน้าไวมากเว้ย truck ก็คือไอ้ตัวที่รองล้ออะ แล้วมันไวเกินไป ที่ผมไปลองบ้านเจ้าอาร์ตนะฮะ เห็นว่ามันหน้าไวมาก วันนี้ก็เลยลากชายน้อยนะฮะ มา ไปดู truck ตัวใหม่เพื่อที่จะเอามาใช้กับบอร์ดผมที่ custom เพิ่งเสร็จทำลายเสร็จเมื่อคืนนี่เองครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันก่อนนะ
อืม พระรามสี่
อ่ะ ไปพระรามสี่ก่อนไป ดูสักร้านหนึ่งถ้ามันไม่มีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
ใช่ ออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะครับ
ครับผม ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันให้ดีนะฮะ ใส่แมสกินข้าว เออ กินน้ำกันเยอะๆนะจ๊ะ แล้วก็อย่าเป็นหวัด ไอเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ รีบไปตรวจสุขภาพนะจ๊ะ
ดีแคทลอน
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 ไม่มีใช่ไหมเหลือแต่แบบนี้ โว้ เหลือแค่นี้ใช่ไหม พูดได้ว่าเหลือแต่กลวย
หกพัน
ก็มีรองเท้าสเก็ตด้วย ไหนๆแล้วก็ไม่ได้ ใครอะ ไหนแล้วก็ไม่ได้ละ เซิร์ฟหมด เลยไปดูกางเกงครับ นี่หนึ่งร้อยบาทเว้ย
อันนั้นบอร์ด
อ๋อ นี่ wakeboard เหรอ
ใช่ เซิร์ฟอันนี้
เซิร์ฟอันนี้ เซิร์ฟถูกกว่า wakeboard อีกนะ เจ็ดพันกว่าบาท
ถ้าเราซื้อแล้วก็ซื้อแค่นั้นก็พอแล้ว
มันโคตรสวย
ซื้อตัวนั้น
นี่เหรอ
ตัวเจ็ดพัน
นี่เหรอ
อืม
อ๋อมันทำประกอบให้ด้วย
วันนี้ไม่ได้อะไรหรอกครับก็ หาของกิน
อืม
ข้าวเช้า
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปมาบุญครองต่อเราก็ได้กิน
อร่อยนะ
ใช่ไหมเอากินแล้วเคยกินแล้วใช่ไหม
อย่าง
นี่คือสิ่งที่ได้จากการมาดีแคทลอน <laughs> มาดูของได้ขนม
นี่ไงล้อเซิร์ฟ
อร่อยใช่ไหมล่ะ
ก็โอเค
ลายละสวยผมมาชอบชอบไซส์ด้วย เอาอุ้ยมาถึงที่แล้ว
ล้อไม่มีครับพี่
รอไม่มี
อ่า มีล้อ Swelltech นะ
ฮะ
ล้อของแท้ Swelltech เลย
ล้อ Swelltech อ้าวมึงอ้าวมึง
อ๋อ Swelltech โม่เลย
แล้วล้อขายยังไงอะครับ
ล้อ Swelltech อยู่พันเจ็ดเก้าสิบ
พันเจ็ดเก้าสิบ
ใช่
ว่ามันต่างกับล้อธรรมดายังไง
จริงๆก็จะเป็นยางเกรดนะครับของของ Swelltech เลย
โอ้ไซส์ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใช่ยางเจ็ดสิบมิล
นี่นี่สเวลเทค
อ๋อนี่ไงนี่
ใช่ป่ะ
อันนี้ล้อ Synertic ของโยครับ
อ๋อเซนติก
ตุลุงตุงมันก็เขียนอยู่ว่าเซเนติก
อ๋อ เออเว้ย
ตอนแรกก็คือจะมาเอา ซี เอ็กซ์ สี่ เพราะว่าผมชอบปั๊ม
ถ้าเอา feel feel โยกเหมือนกันอ่ะ มันจะเป็นตัวตัวนี้
อันนี้อันนี้มันเป็นทนันยากไหมอะถ้าเป็น เอส เอ็ม เนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่ครับพี่ ส่วนใหญ่นะ อย่างอย่างตัวเนี้ยก็คือแบบจาระบีในส่วนเนี้ย
เปลี่ยนจาระบี
แค่นิดเดียวแล้วก็ตรงเนี้ยที่หนักตรงสีกลางก็คือ
จาระบีหรือน้ำมันแค่นั้นเรื่องหรือว่าต้องเป็นจาระบีอย่างเดียว
ใช่ใช่ เป็นน้ำมันจักรอะไรก็ได้ครับพี่
น้ำมันจักร
ใช่อย่างของส่วนตัวผมก็ใช้น้ำตัวเนี้ยมันจะเป็นสปริงไว้สำหรับดึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือวงเลี้ยวจะไม่ไม่ลึกเท่าตัวนี้
อ๋อ
คือระบบอะไรมันจะไม่ค่อนข้างจะไม่เยอะอะไรเลย มีแค่น็อตมีแค่สปริงดึงตรงนี้เลย ไม่เหมือนตัวนี้มันต้องมีลูกปืนด้านในใส่ตรงนี้
ต้องมีลูกปืนอีก
ใช่ลูกปืนมีลูกปืนเดี่ยวนี้
ชีวิตกูวุ่นวายกับลูกปืนอีกแล้วทุกคน อันนี้เท่าไหร่นะครับ
พันห้าเก้าสิบส่วนตัวนี้ก็สองพันเก้าสิบ
อุ้ยเราไม่ต้องลังเลกับตัวนี้เลยครับแต่จริงๆแล้วกูเล็ง ซี เอส สี่ ซึ่งราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไว้นะครับ
ใช่ใช่
ตามสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้
<laughs> เดี๋ยวผมเอา ซี เอส สี่ ให้ดูเนาะ
<laughs> เนี่ยคือตัวที่อยากได้แต่ราคาไม่อยากได้แล้ว
มันเท่าไหร่ฮะ
โอ้โห ซี เอ็กซ์ สี่ มันดูหล่อเหลาจริงๆ <laughs> ตามราคาแล้วกูเว้ย
อ๋อ
อันนี้คือด้านหน้าด้านหลัง
อันนี้คือด้านหน้า
อ๋อด้านหน้าจะแหลมกว่าด้านหลัง
ใช่ด้านหลังจะสูงสุดตัว
มันจะสู้กว่า
ตรงด้านหลัง
อ๋อแล้ว
รบกวนรบกวนหน่อยนะครับพอดีไม่ค่อยรู้อะไรมาก
จริงๆมันอย่าใช้คำว่าไม่รู้อะไรมากคือไม่รู้อะไรเลยดีกว่า
ไม่รู้เลย
คือจริงๆถ้าปรับจริงๆอ่ะ
อ่ะคุณอ่ะบอร์ดคุณยังไง
เดี๋ยวเออดูก่อนดูก่อน
มีคำว่าเดียวอีกเหรอเดี๋ยวมาถึงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปรีวิวแล้วไม่มีเวลาเดี๋ยวจะต้องรีวิว
เดี๋ยวถามน้องก่อน เดี๋ยวโทรถามน้องก่อนว่าเอาหรือเปล่า เดี๋ยวโทรถามน้องก่อน
เดี๋ยวเย็นแล้วเดี๋ยวไปรีวิวไม่ทัน
โทรถามน้องก่อนจะเอา
โทรตอนนี้เลย
Two hours later.
ความไฟแรงพอมาถ่ายวิดีโอมันจะซื้อกล้องเลย จะซื้อมือถือมาถ่ายเลย และขณะนี้ก็สี่โมงเย็น กูจะได้ไปทดสอบ เซิร์ฟกูไหมเนี่ย อยู่หรือเปล่านะเจ้าของบ้าน อ๋ออยู่นั่นเจ้าของบ้าน มาสตูกันอีกแล้วครับท่าน
ยังไง
ครับแป๊บนึงหยิบนี่ให้มึงไง
แต่พี่หันหางปลั๊กมาทางนี้ไง งง
สมองสมองกูก็แบบแบ่งได้ไม่ค่อยเต็ม นี่ครับใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะดูเอาไว้นะทำได้ทุกอย่าง โอเค ดีมากดีมากดีมากเนาะช่วยกันทำมาหากิน กูทำมาเป็นร้อย อี พี แล้วไม่มีใครดูสักคนเลยเนี่ย
โอ้โหมีแสง
มีหมด เอา
พี่วางเป็นไฟงานวัดเลยพี่ไม่ไม่ซ่อนๆหน่อยเหรอ
นี่ ไงเล่า
โอ้โห
อ๋อต้องซ่อนเหรอไม่รู้เหรอไม่รู้ซ่อนใช่ไหมอ๋อตาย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 
เออ พี่วางเป็นงานวัดเลยอะโอ้โห เดี๋ยวจะหาทองมาห้อยให้ซะเลย
อ่าโอเคโอเค อย่าขยับเก้าอี้เยอะนะหักขึ้นมานี่ซื้อกันแพงนะรู้เปล่า
ใช่อันละห้าสิบบาท
โอเคเดี๋ยวเราตัดไปที่ คอนเทนต์เลยแล้วกันครับ โอเคเมื่อกี้กูกระโดดออกไงก็กระโดดเข้ามาโอเค และนี่ครับผมคือบอร์ด ที่ custom มาในราคาห้าร้อยบาทนะครับที่พูดมาตอนข้างต้นตอนอยู่บนรถก็นี่แหละก็ทำลงทำลายติดอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหามันก็คือ กลับมาดูคลิปที่แล้ว นั่นแหละครับนั่นคือปัญหาของเราคือตัวนี้ แหมอารมณ์เปลี่ยนกันนะ นี่แหละก็คือตัวนี้แหละที่แบบว่า ความที่เราเคยเล่นแบบ bushing นะเนาะแบบมันต้องออกแรงกดเยอะๆอะ cx สี่ นะครับ นี่คือ cx สี่ ที่เป็นระบบ bushing ซึ่งถ้า ใครชอบแบบแนวปั๊มเยอะๆอันเนี้ย อันเนี้ยปั๊มเยอะอ่าผมจะเรียกว่าเป็น truck แนวกรรมกร <laughs> ออกแรงเยอะมากนะฮะใช่ไหม
ใช่ ดีมาก
ถูกต้องคราวนี้ก็เลยหลังจากที่ลองเล่นแล้วมันไม่ work ก็เลยกะจะมาเปลี่ยน เดี๋ยวเราเอา ถอดเอานี่ออกเลยแล้วก็ ใส่ truck อันนี้แล้วเราจะลองไปเล่นกันเนาะโอเค เริ่มการ เริ่มการ
หรือ
หรือโอเคโอ้แค่นี้คิดยากอ่ะโหตายละโอ้มันกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กหรือมันไม่ได้เลยจริงๆอ้าวเฮ้ยไม่ได้เอาไขควงแฉกมา ขอบคุณครับแหมมาแค่มือด้วย อ๋อขอบคุณสถานที่นะครับผม Arty Home Studio อีกแล้วนะครับ ที่เรายืมสถานที่มา
เซลล์ครับอันนี้เซลล์
เนี่ยน็อตดูไหน ไม่ไม่เขาบอกเขาบอกว่าจริงๆอันเนี้ยมันดีมากนะ เพียงแค่เราต้องรอให้เราเล่นเก่งก่อน เราถึงจะไปเล่นอันนี้ได้
งั้นขายก่อนตอนนี้ขาดแคลน
ขายตอนนี้ราคาตกแต่ขายในอนาคตไม่ได้ราคา
ทำไมต้องไม่ถอนหายใจงั้นนะ
เหนื่อย
ใจเย็น
เหนื่อยชิบหาย คือมันประกอบง่ายนะเว้ยมันง่ายกว่ารถบังคับที่เราเล่นกันเยอะเลยอาร์ต อ๋อมันเป็นน็อตยาวอ่ะซึ่งเราไม่มีน็อตยาว
อะไรล่ะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 อ๋อไม่มีน็อตให้กูด้วย ไอ้ไอ้ซองกระแทกเมื่อกี้น่าจะมีน็อตป่ะ ไม่มีอ่าเรื่องคอนเทนต์แล้วครับร้านนี้
คุณต้องถอดให้เหลือชั้นเดียว
คุณ
แล้วมันจะสวย
แต่เราเรามีบอร์ดของอาร์ตอยู่นะ
ประกอบคืนด้วยนะ
น็อตสั้นอีกแล้ว
ไม่กูยืมยืมยาวเลยกูไม่คืนไม่อะไรทั้งสิ้น โอ้ยเหนื่อย
จัดการ
มันเหลือแค่อันนี้แหละคุณเนี่ย
แล้วคุณไม่ใส่ลง
อ่ะคุณทำสิโอ้ย หาน้ำกินโอ้ยชีวิตกูอะไรวะเนี่ย
ถ้าผมจะแกล้งใส่สลับผิดทางนี่จะดี
ขอเฮ้อเหนื่อยแล้ว เนี่ยพอที่จะตกดินอยู่แล้วยังประกอบไม่เสร็จเลย
ผมรู้สึกสนุกกับมันมากเลย กับการที่
สักพักเล่นได้รีวิวถ่ายอยู่ในห้องนอนเชื่อกูว่าไม่ได้ถ่าย สำเร็จแล้วเว้ยในที่สุด ผ่านไป สี่สิบ นาที เราก็ได้บอร์ดแล้วนะครับผมบอร์ดที่ประกอบครับ จี เอส สี่ อ่านี่ จี เอส สี่ ครับผม ลายนะครับผมอันนี้เห็นด้วยตัวเองพร้อมจะแปะกระดาษทรายเรียบร้อย แต่คนนี้คนใช้ ซี เอส สี่ หลายหลายคนนะครับผมจะต้อง จะต้องพึงเข้าใจด้วยว่า <coughs> พอเราได้มาใหม่ๆเนี่ยหลอดมันจะ ขันตรงนี้ให้ให้เราแน่นไว้ก่อนตรงหัวเนี่ยครับผม เราก็ต้องคลายให้มันอ่อนนะครับผมตามความต้องการของเรานะครับโดยใช้สเก็ตทู
ใส่ได้แบบ
ซึ่งใส่กับด้าน <laughs> ใส่ด้านนี้ ส่วนตัวผมนะผมเป็นคนชอบปั๊มเยอะผมก็จะไขแบบ หมิ่นเลยอ่ะคือมันก็หลุดยากแหละ
ต้องหน่วย
เฮ้ยแต่นี่ดีกว่าอันเก่าผมนะดิโยกนิดเดียวเองเดี๋ยวผมเอาแบบให้หัวน็อตกับตรงนี้มันพอดีกัน หัวน็อตกับน็อตพอดีกัน
ดูของทุกอย่าง
โอเค นี่แหละ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่หลักการกดยังไงไอ้ยะไอ้ยะเชยเชย
ไม้
ถ้าคุณไม่ใช่สายแบบกระโดดอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ไม้อย่างเงี้ยผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะพอได้ งั้นเดี๋ยว ตัดภาพไปที่
ลอง
ลานสเก็ตกันครับ
เดี๋ยวไปลองกัน
หนึ่งสองสาม คุณต้องเล่นอะไรแบบนี้วะ
สี่เหมือนกัน
ซี เอ็กซ์ สี่เหมือนกันแต่เป็นตัว complete
ตอนลงมาลงเยอะเลยเยอะกว่า
บอร์ดห้าร้อย truck ร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ร้อยจากสเก็ตอันเก่า กระดาษทราย สองร้อยจริงๆตัดแล้วเหลือด้วย อันนี้งบประมาณพันเจ็ด อันนี้ราคาปัจจุบันสองพันสี่แนะนำนะครับ ซื้อนะครับ
จะได้คนละ feel ไง
เออมันคนละ feel คืออันนี้คุณก็จะมีลายแบบ
ของคุณเอง
ของคุณคนเดียวเลยนะ นี่นั่งทำเองภูมิใจ
แผ่นเดียวในโลก
ใช่
ที่เขาไม่ใช้กันเนี่ย
ใช่ที่เขาไม่ใช่กันมันก็อย่างเงี้ย ส่วนอันนี้ก็เออเดี๋ยวคุณภาพคุณภาพดีหน่อยก็ตามราคาคีรี่
แต่ดูแล้วมันก็สวยนะสวย
สวยดิโหตั้งใจทำจะตายไป
พอพอใส่พอได้ทักเข้ามาสวยขึ้นทันที
อย่าดื้อนะครับ <laughs> อย่าดื้อกับมันเชื่อผม
เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์
ใช่ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมกลับไปใส่กระดาษทรายเพิ่มขึ้นก็คือจบละ ก็เล่นกับเพื่อนๆได้ละ นะฮะ แค่นี้แล้วกัน
เอาเอาไปเล่นหรือเอาไปโชว์กันเนี่ย
เอาเอาไปโชว์
เอาไปโชว์มากกว่า
โอเค จริงๆควรจะอย่างนี้
ไม่ transition เหรอปึ้งอย่างเงี้ย
อ๋อมันต้องอย่างนี้ดิ
เอาไปเอาไป
สวัสดี
โอเค
โอเค
สบายใจนะ
สบายใจแล้ว
ไปกินข้าวกัน